สวัสดีเช้านี้ พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ กับบ้านต้นค้อ <coughs> บ้านต้นค้อออกใบแล้ว เริ่มใบเขียวแล้ว ดูพี่น้อง ใบเริ่มเขียวแล้ว แมงแคงเด้อ ห้ามเข้ามาจับแมงแคงนะ ปีนี้สิขายมะค้อ ยังบ่เห็นแมงแคงพี่น้องเอ้ย สวัสดีเช้านี้ แสงแดดก็กำลังออกมา แสงแดดก็กำลังออกมา พามาเบิ่งสวนสมุนไพรเด้อบาดนี้นะ <coughs> สวนสมุนไพร สูงใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวนสมุนไพร โอ้พี่น้อง เป็นกะหรี่หมดเลยได้นี่ได้ สมุนไพรใกล้ตัว คักบ่พี่น้อง ถ่ายหลายก็ย้านเขาจับ แดดอ่อนๆ ยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ต้นค้อก็เริ่มป่งใบแล้ว บ้านต้นค้อ อยู่กลางทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูกระจิ้บพาเลาะนี่เด้อครับเด้อ อัพลงยูทูบเด้อบาดนี้ ทั้งเฟซบุ๊กทั้งยูทูบ ตอนแลงสิพาเบิ่งแมงแคงพี่น้องเอ้ย ว่าส่ำใด หลายส่ำใด อ่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ